วงการหนังไทยคึกคัก ตั๊กแตน ชลดา จับมือ ‘โบ้ ลิขิต ปั้นโปรเจกต์ยักษ์ กะเทยไทบ้านลงจอเงิน ถือฤกษ์ดีเปิดศักราชความปังวงการภาพยนตร์ไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งเมื่อลูกทุ่งสาวตัวแม่ ตั๊กแตน ชลดาประกาศรุกฆาตอุตสาหกรรมหนังไทย จับมือผู้กำกับมือทองสายอีสาน ‘โบ้ ลิขิต เรืองโหน่ง ทำพิธีไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรเปิดตัวโปรเจกต์กะเทยไทบ้านตอนไวรัสล้างโลก ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดมหาสารคาม ท่ามกลางบรรยากาศสุดขลัง และแฟนคลับที่แห่มาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม พิธีบวงสรวงสุดยิ่งใหญ่ ณ แลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์
ก็ปกติเราสองคนก็สนิทกันอยู่แล้ว เป็นเป็นเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว ซึ่งแบบเรามีโอกาสได้ร่วมงานในการทำทำเพลงทำ เอ็ม วี มิวสิกวิดีโอต่างๆอ่าใช่ซึ่งโบเนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องของการทำหนังทำเอ่อเป็นละครสั้นเอ่อผ่านทางช่องทาง YouTube แฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็โด่งดังเป็นที่รู้จักของคนในประเทศไทยอยู่แล้วอ่าหลังจากที่โบชวนก็ตัดสินใจที่ตอบรับเลยค่ะ เพราะว่าเราได้เห็นฝีมือของเขามาเยอะแล้ว แล้วก็เขาเป็นที่เลื่องชื่อลือชาในเป็นที่รู้จักในกลุ่มในกลุ่มของคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วค่ะ แล้วก็พล็อตเรื่องที่ที่โบส่งส่งมาให้ให้เราได้อ่าน แล้วก็มีความรู้สึกว่าเออ มันมีความเป็นไปได้สูงที่มันจะมีโอกาสดันดันไปได้ไกลๆ ก็เอ่อเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าเอ่อเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน เพราะว่าแต่ว่าความตั้งใจของเราทั้งสองคนเนี่ย มันเกินร้อยอยู่แล้ว โดยเฉพาะพุ่มกับโบ
ก็รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเดินทางมายาวนานมากนะ ก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ กับการที่ได้ทำลง YouTube นะครับ แต่ว่าจริงๆมันก็อยู่ที่เรานี่แหละนะครับ ว่าที่ผ่านมาก็คือเรายังไม่พร้อมเท่าไหร่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความสามารถเรื่องของ connection ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็คือเก็บกำความรู้มาพอสมควรแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าวันนี้แหละครับเป็นวันที่เหมาะสมที่สุดแล้ว
อืม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อถือว่าเป็นเกียรติมากๆนะครับ เพราะว่าพี่แตนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็รู้จักพี่แตนดีอยู่แล้ว แต่ทีนี้คือด้วยความที่เราก็ทำงานกันมาเยอะครับ ก็คือโบก็อยู่เบื้องหลังของพี่แตนมาตลอดนะครับ แล้วก็เราก็ได้ใช้ชีวิตด้วยกันนั่นนู่นนี่ คือโบก็เห็นความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ความละเอียดในการทำงานของพี่แตน ก็เลยพอชวนพี่แตนแล้วพี่แตนตอบรับที่จะมาร่วมโปรเจกต์นี้เป็นผู้ร่วมทุนสร้างอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็คิดว่าพี่แตนน่าจะยกระดับหนังเรื่องนี้ไปได้ไกลมากๆครับ ยังบอกไม่ได้ครับตอนนี้
จะ
เดี๋ยวจะ spoil เขาเดี๋ยว
จะจะเรียกว่าเสร็จแล้วเหรอ ไม่
คือ อาจจะยังไม่ชัวร์ครับ คือจริงๆแล้วมันก็ถามว่าเรื่องของกลิ่นอายความเป็นกระเทยไทบ้านมันก็ยังจะอยู่คงอยู่เหมือนเดิมแหละ คือ ตัวพวกเองก็ยังมีลายเส้นของตัวเองที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ ว่าเราอยากจะนำเสนอในเรื่อง อะไรแล้วก็ประเด็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่มันจะเพิ่มเติมเข้ามาก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ คุณภาพมากกว่านะครับ มันก็จะยกระดับขึ้นในหลายๆด้าน อย่างเช่นด้าน production นะครับ ด้าน เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงที่ที่มาร่วมแสดงก็จะมีชื่อเสียง
อืม
แล้วก็เป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงพวกเสื้อผ้าหน้าผมฉากต่างๆนะครับ
ใช่
แล้วก็การประชาสัมพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันก็จะดูเป็นเป็นมืออาชีพแล้วก็คุณภาพมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะบทภาพยนตร์ด้วยค่ะ เพราะว่าเรา
ได้อ่านแล้ว
อ่านแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังถกกันเรื่องนี้อยู่ <laughs> ซึ่งวันนี้ที่ที่ที่เราทั้งสองคนมาที่นี่เนี่ยเป็นเป็นการ เพื่อมาขอพร เรียกเรียกว่าขอพร ฟ้าดินเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เหมือนเหมือนมาขอพรก่อนว่าเรากำลังจะทำโปรเจกต์ร่วมกัน ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้สรุป อะไรทั้งนั้นยังไม่ได้สรุปแม้กระทั่ง
ชื่อหนัง
ชื่อหนัง บทหนังก็คือแต่ว่าโครงสร้างเนี่ยประมาณนี้เราเราจะไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้าง แต่ว่าเราจะทำให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป เติมเต็มช่องว่างในสิ่งที่มันควรจะเป็น แตนอยากจะเข้ามาเติมเต็มในในส่วนที่พี่โบ้เก่งอยู่แล้ว ในส่วนที่ ที่ที่มันมีช่องว่างขาดหายเล็กน้อยที่เรามองเห็นเท่าสุดสุดความสามารถที่เราจะมองที่ที่เราจะทำได้อะนะ ซึ่ง เราก็อยากให้มันหนังไทยเนี่ยมันยกระดับ ขึ้นมา เพราะว่าเราไม่อยากให้ให้ใครมาดูถูกหนังไทย แล้วก็ อยากให้ หนังที่เราทำด้วยกันเนี่ยเป็นที่จดจำเป็นที่จารึกของ วงการหนังไทย อยากให้เป็นประวัติศาสตร์ในหนังไทยเราต้องทำออกมาให้ดีที่สุด ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เราไหว้ขอพรพระดินวันนี้เราอาจจะต้องมีประชุมกันยาวนิดนึง
จริงๆก็ไม่กล้าคาดหวังหรอกครับ เพราะว่าด้วยความที่เราก็กำหนดไม่ได้เนาะ แต่ว่าเราก็สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้ดีที่สุดในทุกๆด้านแค่นั้นเอง แต่ว่ามันจะได้เท่าไหร่อันนั้นคือมันก็ถือว่าเป็นกำไรที่มันจะเกิดขึ้น แต่ว่าสำหรับสำหรับตัวโบเองนะ เวลาโบทำงานเนี่ยโบก็จะยึดความสุขของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ เอาความชอบของตัวเองเป็นหลัก คือเราเป็นคนเล่า เราอยากเล่าเรื่องอะไร เราก็จะเล่าให้เต็มที่ แล้วถ้าเกิดว่าเล่าสนุก ก็คิดว่าน่าจะมีคนชอบเหมือนกับเราเยอะ แต่ว่าถ้าเราไม่เล่าไม่สนุกหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ครับ
คือเราเรื่องความคาดหวังอะเราแน่นอนอะเราคาดหวังอยู่แล้ว แต่ว่าเราเราเราไม่ได้คาดหวังในเรื่องของเม็ดเงิน
อืม
ในตัวนั้นคือเราเราเราไม่อยากจะพูดถึง คือสิ่งที่เราคาดหวังคือเราอยากให้คนจดจำหนังที่เราสร้างขึ้นมา ถ้าหนังเราเราเราถูก จดจำถูกจารึกถูกเป็นถูกพูดถึงถูกแฟนหนังพูดถึงอ่ะนี่ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จในการทำหนังของเรา ค่ะก็ หนังเรื่องนี้เป็นเป็นหนังเรื่องแรกแล้วก็เป็นโปรเจกต์แรกที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ที่แตนกับโบทำด้วยกัน เราทั้งคู่ก็ ตั้งใจมากๆเลยนะคะก็อยากจะฝากให้แฟนๆของตั๊กแตนแล้วก็แฟนๆของพี่โบเนี่ย แล้วก็แฟนเพลงชาวไทยทั่วประเทศเลยนะคะก็ฝากติดตามโปรเจกต์นี้ของเราสองคนนะคะให้กำลังใจเรานะคะ ภาพยนตร์ของเรา สัญญาว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุดและคุณภาพมากที่สุดเทียบเท่า ระดับหนัง ระดับสากลเลย
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าการเปิดตัว casting เนี่ยมันก็จะเป็นไวรัลขนาดนั้น แต่ว่าก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกๆคนที่ที่เขามาร่วม casting แล้วก็ทำให้มันเกิดกระแสตรงนี้ด้วย ขอบคุณ influ นะครับพี่เพชรปะปารานาเป๊พี่โบกัสซุปตาอย่างเงี้ยครับที่ทำให้ข่าวนี้มันกระจายไปทั่วประเทศเร็วขึ้น ตอนนี้ก็สิบ สิบล้านวิวแล้วนะครับ แค่ในส่วนของ casting
ไวมาก
ไวมากนะครับ
ไวมาก
เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนติดตามด้วยต่อให้มันจะเป็นชื่อกระเทยไทบ้านไวรัสล้างโลกไหมหรือว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้ก็ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับ
คือถ้าทุกคนสังเกตเห็นน่ะทุกคนจะเห็นเลยว่าแต่แต่จะเบรกพี่โบไว้แล้วแตนอ่ะจะยังไม่แชร์ใดๆทั้งสิ้นเพราะแตนบอกว่าอย่าเพิ่งปล่อยออกไปนะ
รวมไป ไม่ถ้ามีการลื้อถ้ามีการลื้อขอให้รู้ไว้ว่าเกิดจากคนนี้นะคะ
คือ เพราะว่าด้วยความที่เอ่อเราอยากทำออกมาให้ดีที่สุดก่อนอะไรประมาณนี้
ครับ